สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีปีใหม่ ขอให้พี่น้องทุกท่าน สุขภาพแข็งแรงครับ อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ ตลอดปีและก็ตลอดไปครับ มื้อนี้อยู่ที่โคกหนองนาครับ เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณครับ ท่านผู้กำกับอาคม AK Channel นำเสนอครับ เอาผ้าพันคอสวยๆ ครับ เป็นงานแฮนด์เมดจากแม่เฒ่าเพิ่นครับ ทอด้วยมือ เป็นผ้าฝ้ายครับ ผ้าพันคอสวยๆ มาฝาก แล้วก็รวมทั้งขนมมาฝากน้องเที่ยว มื้อนี้ก็ท่านผู้กำกับก็มาเข้าดาวนำ มากางเต็นท์รับลมหนาวที่โคกหนองนาครับ ได้พาพี่น้องเบิ่งเต็นท์ที่ผู้กำกับเพิ่นกางอยู่ครับ ตอนนี้บรรยากาศอยู่ในบ้านก็ฟังเสียงเพลง โอ้ เต็มเลยครับ สงสัยจะมีกิจกรรมเข้าดาวกัน ปาร์ตี้กันครับ แต่สำหรับอยู่โคกหนองนากะ นอนฟังเสียงธรรมชาติครับ เป็นเสียงจิ้งหรีดน้อย เสียงเขียดฮ้องครับ เขียดบักแอะ บรรยากาศโคกหนองนากะ นี่เป็นเต็นท์ที่ท่านผู้กำกับมากางนอน นำบ่าวนิพนธ์ คำตากล้าครับ ให้กำลังใจมาชมบรรยากาศหน้าหนาว โคกหนองนา เดี๋ยวจะเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นนำกันในมื้ออื่นเช้า สวยๆ ท่านผู้กำกับเพิ่งไปอาบน้ำมา สวัสดีครับท่านผู้กำกับครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ วันนี้มา
มาแคมปิ้ง
แคมปิ้ง
โคกหนองนาครับ
แคมปิ้งรับลมหนาว
ครับ
ตอนมาฮอดก็ยังบ่หนาวปานใดเนาะครับเนาะเดิกๆ
แม่นๆ
มาก็เริ่มเย็นละ
ครับ
แต่ว่าเดิกๆ มันสิเปียกครับ เพราะว่ายามมื้อเช้าผมตื่นมามันสิเปียกหมดเลย
บ่เป็นหยัง เต็นท์เฮากันหมอกได้
นี่ครับ เต็นท์ท่านผู้กำกับใหญ่มาก มากางเต็นท์กันเนาะ เต็นท์น้อยๆ นี่ผู้ใดมานั่งนอนอยู่นี่บาดนี้ พระเด่นทั้งไหนนี่
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยวะ บ่าวเอครับ มาเป็นหมู่ท่านผู้กำกับ มาในพ้นว่าสิเอามากางนำกัน ย่านเจ้าของเฮ็ดเวียกเมื่อย ย่านลากเรือมันผู้กำกับฟังครับ <laughs> ที่หัวลงนี่โกนแท้ๆ ผมเมื่อย เฮ็ดเวียก นี่ครับ เต็นท์เฮากะ โอ้ บักใหญ่เลยครับ มื้อเช้าก็สิได้เบิ่งพระอาทิตย์ขึ้น อยู่นี่แหละครับ โคกหนองนา กะเขาดาวน์ปีนี้ครับ ปีใหม่ปีนี้ก็ได้ท่านผู้กำกับมาให้กำลังใจ มากางเต็นท์พร้อม อยู่ในบ้านก็แซวกันเลยครับ จักเสียงหยังเป็นเสียงหยังครับ เสียงบังกะโพก เสียงเพลง เสียงหยัง เขาเจ้าสายมีตติ้ง สายปาร์ตี้กัน เอ้า มักไป แต่ว่าผมสายป่าครับ <laughs> สายป่าแต่เฮา
วิปัสสนากรรมฐาน
สายป่าก็ต้องอยู่จั่งซี้ครับนี่ มากางเต็นท์ ท่านผู้กำกับก็สายธรรมชาติครับ สายชื่นชอบธรรมชาติ แล้วก็ท่านเรียบง่ายมาก
ดีเนาะ บ่หนาวอะไร
เดี๋ยวให้บ่าวเอนอนเป็นหมู่ ท่านผู้กำกับ ได้สิ อยากจะมานอนเป็นหมู่อยู่ครับ แต่ว่าผม
เอาพักผ่อน พักผ่อน
ผมเฮ็ดงานหนักแล้วผมย้านนอนกรนนะครับ เนี่ยครับ เสียงธรรมชาติพี่น้องครับ เสียงธรรมชาติ แต่ว่าย้านเสียง
ที่ซื้อมา
เสียงกรน ผมมากบ เพราะว่ามันเมื่อย มันเมื่อยแล้วถิ่มหัวลงแล้วร่องนี่แน่นอน ท่านผู้กำกับก็รับบรรยากาศ โอ้ มื้อนี้ถือว่าเป็นปีที่ดีมากเนาะ สุภาชัยเนาะ มีท่านผู้กำกับ
ดีมากครับ ดีมาก
มาให้กำลังใจครับ ท่านผู้กำกับมากางเต็นท์ข้ามปีด้วยเลย มา
เขาดาว
เขาดาวนำ
หอม
ถือว่าอบอุ่นมากครับ แล้วก็รู้สึกดีใจ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ สำหรับโคกหนองนา บ่าวนิพนธ์ คำตากล้า เอาไว้มื้ออื่นครับพี่น้องครับ จะได้ชมพระอาทิตย์ขึ้นนำกันเนาะ ครับ ชมพระอาทิตย์ขึ้นนำกัน แล้วก็เดี๋ยวท่านผู้กำกับสินอนนี่ ท่านผู้กำกับนอนนี่ บ่าวเอนอนนี่
ครับ
อาจสิได้ตัวดี <laughs> คือแนวใด คือแนวใดก็จั่งคุยกับท่านผู้กำกับมื้ออื่น
เบา นี่เท่าผมไลฟ์สดในติ๊กต็อกเนาะ พี่น้อง คนเบิ่งไลฟ์สดตอนนั้น 500 คน บอกเลข 36 บอก 36 กับ 92 ครับ
ซื้อวะ
ผมบ่ซื้อแต่คนที่ถืกนำหลายครับ
บ่
แม่น
เอา จั่งสะเบิ่งมื้ออื่นสิได้ตัวดีคือบ่ดี จั่งมาคุยกันแล้วกัน
เออ จะมาคุยกัน
เดี๋ยวเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็จั่งมาคุยกันว่ามื้ออื่นสิได้ตัวดีบ่ดีครับ เอาไว้เจอกันมื้ออื่นเช้าครับ สวัสดีปีใหม่ วันนี้เขาดาวน์อาจสิบ่ได้อยู่ฮอดเที่ยงคืนแล้วก็นับข้ามมื้อ
แต่มื้อเช้า
แต่ว่าเจอกันมื้ออื่น แล้วก็ชมบรรยากาศจั่งถามตัวดี ชาร์จแบต
สุดยอดเลยอากาศ
ครับ บรรยากาศแบบอีสานบ้านเฮา
คิดฮอดตอนน้อยๆล่ะแบบนี้
ครับ
เฮาก็อยู่จั่งซี้ล่ะ ตอนน้อยๆ โอ้ ตื่นขึ้นมาก็ผิงไฟ
ตอนนี้กำลังดังไฟเทิงๆ ถ่ายขึ้นไปให้พี่น้องเบิ่ง
ครับ
มุมข้างบนบ้านครับนี่ หม่องที่ท่านผู้กำกับกางเต็นท์ ว่าเอนอนนั่นทะละ
มันบ่ตื่น
ตื่นอยู่ครับ ไว้กำลังกินกำลังนอน
เอาก็เอาไปใส่บักขามส้ม มันสิหวาน
ต้นเสือกเนี่ยวะ
ขี้เถ้าเสือกนี่
ขี้เถ้าต้นเสือก
แม่น สมัยก่อน อ๋อ บักขามหวานบ่ค่อยมีเห็นบ่ มีแต่บักขามส้มนำ ครับ โคนนำหยัง เห็นอัน
เวลาไปดังไฟเอาขี้เถ้ามันไปใส่เหง้าต้นบักขาม
บ่แม่น หมายความว่าต้นเสือกมันหลาย มันสมมุติมันต้นเสือกมันตาย เพิ่นก็มาเผา เผา
อ๋อ
เผาอันนำไฮ่ไปไฮ่ไปนาน่ะ
ครับ
มันน่ะขี้เถ้าจากการเผามันเนี่ย เอามาคลุกบักขามส้ม มันสิหวาน
อ๋อ เอาขี้เถ้ามาคลุกบักขามส้มมันสิหวาน
ก็แปลกดี
โอ้ นี่ต้นเสือกครับ
ต้นเสือก
ท่านผู้กำกับว่าหายาก แล้วก็ แม่น แล้วก็เป็นภูมิปัญญาผู้เฒ่าตะกี้ ว่าเพิ่นสิเอามาเผา
ยามต้นเสือก เพิ่นก็บ่ได้ตั้งใจเผาต้นไม้ ยามมันตายเนาะ มันแห้ง มันอยากให้มันลงก็เอาไฟมาใส่โคนมันเพื่อให้มันล้มลง สมัยก่อนมันก็บ่มีเลื่อยมีหยังเนาะ
ครับ
ขี้เถ้าจากการเผาที่เขาจุดน่ะ
เอาไปคลุก
เอาไปคลุกมะขามส้มนี่สิ
ครับ
สิกลายเป็นมะขามหวานเลย อันนี้เป็นภูมิปัญญา
อ๋อ
สมัยก่อนบ่มีมะขามหวาน หากิน
ผู้ใดมาก็ว่าต้นสม บักสมหม้อบ่ว่าซั่น มันคล้ายๆต้นสมหม้อบ่
ต้นเสือก
เป็นต้นเสือกครับ ย่างชมสวนกับท่านผู้กำกับครับ ยามเช้า
มันสิหายากละ ต้นเสือก บ่ค่อยเห็นละ
มีอยู่สามต้นนะครับ อยู่พุ่นต้นหนึ่ง
อนุรักษ์ไว้บ่ต้องไปตัดเด้อ
ครับ ครับ อันนี้อยู่ในที่ผมอยู่ อันนั้นอยู่ที่เขาเจ้าเขา
ก็บ่เป็นหยัง
ครับ
ที่เขาเจ้าก็ติดชายแดนเนี่ยมันก็เป็นอันนี้แหละ
นี่ก็เอาไว้ อันใดอยู่ในนี่ต้นไม้บ่ตัดอยู่แล้วครับ ต้นเป็นต้นกระโดนใหญ่
แม่นบ่
ครับ อันนี้เป็นกระโดนใหญ่ครับ นี่
เป็นหมากบ่
กระโดนหมาก กระโดนต้น
โดนอยู่นำโคกนี่เนาะ
ครับ
ใหญ่ๆ โอ้ กินกับก้อยไข่มดแดงจ้ะเขาบอก
ครับ นี่เป็นต้นไม้ธรรมชาติครับ ที่อยู่นำนาเพิ่นดอกครับ ต้นกระโดน ครับ แม่นอยู่ใน อันนี้ก็ต้องไปล้อมมาแล้วนะครับเนี่ย ต้นกระโดนเนี่ย เดี๋ยวนี้ปลูกหาเบิ่งได้แต่ปั๊มน้ำมันนะครับ ต้นไม้
ซ้ำนี่บัก
ต้นแสง ต้นนี้ยังตะกี้นี่
สองสามหมื่นหมดเด้อนี่
ครับ ล้อมไว้อย่างเดียว
ปั๊มน้ำมัน
ก็มีต้นไม้ซุมนี่แหละครับ พอได้เป็นแบ็คกราวด์ให้เวลามองลงมา ถ้าบ่มีต้นไม้ซุมนี้ก็คือสิเป็นทุ่งนาโล่งๆ อันนั้นต้นหยังบุครับน่ะงาม ต้นนี่งามครับ ง่ามันงามๆ
อ๋อ
ครับ นี่แหละที่เขาเจ้าเอาไปปลูกนำปั๊มน้ำมันครับ ไม้พวกนี้แหละครับ ล้อมเอา ครับ ด้านหลัง พาท่านผู้กำกับย่างเด่นครับ กอไผ่เลี้ยง อันนี้ก็ได้กินหน่อละ นี่ถ้าหดน้ำหน่อขึ้นเลยนะครับนี่
แม่นบ่
ครับ ถ้าปล่อยน้ำสปริงเกอร์ปุ๊บก็หน่อโผล่เลยครับ ได้กินเลย
แล้วหน่อสานมาปลูก หน่อสานอยู่อัน
เอามาตอนนั้นเนี่ยครับ
เออ เดี๋ยวปลูก บ่ตาย บ่ขึ้น
มันบ่ขึ้นครับ ปลูกไว้แจหั่น
อ๋อ บ้านแม่ยายคือขึ้นง่ายแท้ น่าปลูกอยู่บ้าน มันขึ้นอยู่บ่เนี่ย แม่นบ่เนี่ย
ผมบ่แม่นครับ อันนั้นเป็นเตยครับ
เอาไม้อยู่ตรงหน้าฝน
ครับ
ปลูกหน้าฝน
เอามาลงตอนนั้น
หลาย
พอขึ้น ยังทันฮู้จักใจเพิ่นว่าเพิ่นมักน้ำหรือบ่มักน้ำอะนะ
ครับ
ด้านหลังก็ยังปลูกไว้อยู่ครับ อันใดที่ตัดที่ยังเหลืออยู่กะ อันนั้นอยู่ต้นมะค่า อันนั้นก็ให้คนมาตัดหญ้า ตัดต้นไม้ถิ่มเบิดเลยครับ
เชือก
ครับ ต้นเชือก นี่ต้นแดง ไม้แดง นี่ดวงอาทิตย์โผล่แล้วครับ ไฟไหม้ละ ต้องขึ้นไปเครื่องครับ ยังสวย จะได้เห็นต้นไม้เป็นแบ็คกราวด์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ ได้ผ้าพันคอสวยนะ ผู้ใดมาให้ คุณลุงอาคม
คุณลุงมานอนเต็นท์ โอ้ ลุงนอนเต็นท์
สวยคุณลุง
อากาศดีขนาดเลย
คุณลุงเอามาฝาก หนาวปะ
หนาว
โอ้ ของพ่อก็มี ครับ บรรยากาศยามเช้าของเฮากะประมาณนี้ครับ โคกหนองนา หลังจากที่มากางเต็นท์ครับ <laughs> มารับลมหนาวโคกหนองนากัน ท่านผู้กำกับกำลังเก็บสัมภาระครับ เดี๋ยวจะไปกางต่ออยู่สว่างว่าซั่น อยู่บ้านโพนงาม <laughs> เก็บเต็นท์ เก็บสัมภาระครับ
หนาว
เริ่มออกแล้วตอนนี้
บรรยากาศกางเต็นท์
ต้องฟ้าวเสพบรรยากาศยามหนาวครับ เพราะว่าอีกเดือนหนึ่ง คิดว่า
แม่น
ในเดือนมกราเดือนนี้แหละครับ
มันจะเบิดแล้ว
แต่เข้ากุมภาก็เริ่มน่าจะ
แม่น
เริ่มจะบ่หนาวแฮงละ
ครับ ต้องเก็บบรรยากาศหนาว
ครับ เก็บเกี่ยวให้เยอะที่สุดสำหรับปีนี้ <laughs> สายเต็นท์ครับ สายแคมปิ้ง
สายแคมปิ้ง
กางเต็นท์แล้วก็มาดีกัน ท่านผู้กำกับกำลังสิเดินทางกลับครับ ของ พบกันกับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นปีใหม่ปีหนึ่งที่ ปีเก่าผ่านมาเมื่อวานนี่ รู้สึกว่าอบอุ่นครับ ได้ท่านผู้กำกับมากางเต็นท์ มาให้กำลังใจ มานอนชมบรรยากาศ อยู่กับบ่าวนิพนธ์ คำตากล้าครับ กะกราบขอบพระคุณท่านผู้กำกับเป็นอย่างสูงครับ แล้วก็ขอให้ท่านผู้กำกับสุขภาพแข็งแรงครับ อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ ครับ ส่งท่านผู้กำกับ
ครับ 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 ขอบคุณครับ โอ้ โอ้ ครับ ทีเลย
ขอให้พี่น้องทุกท่านครับ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงเช่นกันครับ
ครับผม
ในวันปีใหม่นี่กะเดินทางไปไสมาไสกะขอให้ปลอดภัย แล้วกะเที่ยวแบบมีความสุข
ครับ
ปราศจากโควิด ปลอดภัยจากโควิด
แม่น แม่น
สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ทุกท่านครับ ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ สวัสดีปีใหม่ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ ไป มาเอ ไปแล้ว